ผมลืมลงคลิปตั้งแต่เนี่ยดูเนี่ยผมอัดเนี่ยดูนะ ดูผมอัดตั้งแต่วันที่14ทุกคนโอ้โหช่วงนี้คือผมสอบไอ้กลางภาคนะทุกคนผมไม่มีเวลาจริงๆนะตอนเช้าก็ต้องไป อ่านหนังสือแล้วก็ปุ๊บสอบเสร็จแล้วกลับมาก็ต้องไปทำงานนะทุกคนแล้วผมลืมโอ้อันนี้ขอโทษจริงๆผม <laughs> ลืมนะเนี่ยดูนะอันนี้ผมอัดไปแล้วนั่นหนึ่งตอนเนี่ยอัดไปแล้ววันที่เดือนที่1วันที่14นะ โอเคมาเดี๋ยวอัดใหม่เลยอัดใหม่เลยแล้วกันนะอันนี้อาจจะได้ลงเที่ยงนะก็โอ้ไม่มีใครบอกผมเนาะก็ผมเป็นคนที่พูดแล้วพูดเลยนะว่าจะลงอาทิตย์ละตอนยังไงอย่างนี้แต่ก็ไม่มีใครท้วงผมก็ลืมไงก็นึกว่าตัวเองลงแล้วไงก็ไม่ได้มาเช็คดูไงขออภัยจริงๆเดี๋ยวโอเคเอาเริ่มไปเลย โอเคมาเจอในตอนที่121กันเลยนะครับโหไม่มีคนพูดอะไรเลยผมก็นึกว่าตัวเองลงไปแล้วนะ ขอไปจริงๆมาโอเคมาตอนที่121กันเลยนะ ยานหูซานจวง ฮีฮียังไม่ยอมให้ข้ากินลูกท้ออีกเจ้าไม่อนุญาตแล้วใครจะหยุดข้าได้แล้วเล่า ลิ้นพันกันขออภัยนะ โอ้ย นี่คือกระดิ่งที่ยานหูให้ข้าไม่ใช่หรือทำไมมันถึงได้ ถ้ามีเสียงรถขออภัยนะทุกคนโอ้โห หากเข็มล็อกวิญญาณทั้งหมดถูกโอ้ยมึงจะอะไรนักหนาวะเฮ้ยฮัลโหลไปดิไปดิ โอเคเข้าไปทุกคน ถ้าหากเข็มวิญญาณ ทั้งหมดถูก <coughs> ถอดออกระฆังจะส่องสีแดงเพื่อแจ้งเตือนให้เหอจุนได้รู้ หวังว่าถึงตอนนั้นเหอจุนจะมาช่วยข้าผ่านพ้นภัยพิบัติชีวิตและความตายแล้วนะ ทำไมถึงเป็นข้าล่ะคนอื่นไม่ได้หรือ ทำเช่นนั้นต้องทำให้เสียพลังวิญญาณและการฝึกฝนอย่างมากแน่ เจ้าแอบกินลูกท้อของข้าไปกี่หมื่นปีแล้วเจ้าติดหนี้ข้าไว้มากมายนะ อยากให้ข้าคิดคำนวณให้เจ้าหรือไม่ พอเถอะ ไม่ต้องพูดแล้วข้ารับไว้ก็แล้ว <coughs> ข้ารับไว้ก็ได้ แย่ละสิเกิดเรื่องกับหยานหูแล้ว หวังว่าข้าจะช่วยเขาได้ทันเวลา ไม่ใช่ว่าข้าไปแล้วได้เก็บศพเขาหรอกนะ นิกายพิษ แย่แล้วไม่นึกเลยว่าเซียนจุนหยานหูก็คืออาหยุน เสี่ยวซีอิน ข้าอยู่นี่เซียนจุนเป็นเช่นไรบ้างไม่เป็นอะไรหรือไม่ หยานหูดูทรมานมากเลยข้าช่วยเขาได้อย่างไรบ้างนะฝึกฝนคู่ตอนนี้คงฝึกไม่ได้ ไฟแห่งกรรม เขย่าอย่างแรง เฮ้ นี่ เซียนจุน ข้าไม่ได้มีความแค้นอะไรกับเจ้า เจ้าจะทำให้ข้าตายไม่ได้นะ เซียนจุน เซียนจุน มีสติขึ้นมาหน่อยสิ เจ้ายังไม่ได้ช่วยให้ข้าควบคุมไฟในร่างกายข้าได้เลยนะ ตอนนี้เขาไม่มีสติสัมปชัญญะแล้ว ไม่ได้ยินที่เจ้าพูดหรอก เหอจุน มีคนจากโลกเซียนมาจากที่นี่ เร็วเข้า เร็วเข้า รีบมาดูเซียนจุนเร็วเข้า เขาเป็นอะไรกันแน่ หยุด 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 เจ้าอย่าเข้ามาใกล้ก่อนสิ วางเขาลง ข้าทนไฟแห่งกรรมของเขาไม่ไหว เซียนจุนเป็นเช่นไรบ้าง เขาไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ตอนนี้อาการของเขาไม่ดีเอามากๆเลย เจ้าหมายความว่า เจ้าที่อยู่ในฐานะภรรยาของเขา ควรรู้ว่าหยานหูใช้เข็มล็อกวิญญาณของจิตวิญญาณแห่งความรู้สึกทั้งเจ็ดเข้าสู่ร่างกายของเขา แต่ตอนนี้เข็มทั้งเจ็ดนั้นแตกสลายไปหมดแล้ว เข็มล็อกวิญญาณ ข้าไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ ท่านอาจารย์หยานหูเคยพูดเอาไว้ว่า เมื่อเข็มเข็มหนึ่งถูกถอดออก เขาจะประสบพบภัยถึงชีวิต ตอนนี้เข็มทั้งเจ็ดแตกสลายไปพร้อมกัน เท่ากับว่าเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะยังไม่ตาย ดีเหลือเกิน ดีจริงๆ เป็นเพราะข้า บอกมาเจ้าเป็นใครกันแน่ ท่านช่วยข้าไว้ครั้งหนึ่ง ข้าจะชดเชยทั้งชีวิตก็เท่านั้น เจ้าคงไม่ได้หลงรักข้าหรอกใช่หรือไม่ หยานหู เสี่ยวซีอิน เลิกเล่นได้แล้ว ที่แท้เจ้า ซินอือ กินเยอะๆหน่อยสิ วิญญาณของเขากำลังจะสลายไป ข้าสามารถปกป้อง <coughs> พลังได้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น โชคดีที่เศษเสี้ยววิญญาณนี้ได้รับการคุ้มครองโดยพลังแห่งบุญและคุณธรรม แต่ในสถานที่ใน <coughs> ขออภัยนะ แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ ถึงข้าจะช่วยเขาอย่างสุดกำลัง แต่ก็ยื้อได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วยาม มีวิธีใดที่ช่วยเขาได้บ้าง ตอนนี้มีอยู่หนึ่งทาง ซึ่งอันตรายมากๆ มีโอกาสสำเร็จน้อยด้วย ข้าไม่สามารถรับรองได้ว่าเจ้าจะช่วยหยานหูกลับมาได้ พูดมาได้เลย ข้าจะช่วยเขา โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่ 121 นะครับ ไปต่อในตอนที่ 122 กันเลย โอเค ตอนที่ 122 กันเลยนะครับ เช่นนั้นเจ้าก็ฟังให้ดี ตอนนี้วิญญาณของหยานหูกระจัดกระจายไปทั่วทั้งสามโลก และปรากฏในรูป <coughs> แบบต่างๆ หากเจ้าจะต้องการปกป้องหยานหูอย่างสมบูรณ์ เจ้าจะต้องเดินทางไปยังสามโลก แยกแยะรูปที่ ขออภัยนะ มันเสียงดังจริงนะ โอ้โห ติดถนนใหญ่ผมก็รำคาญเหมือนกันนะบางที ร่างที่หายไปของเขาสามวิญญาณและหกวิญญาณนำกลับคืนมาสู่โลกเซียน อีกอย่างเจ้ามีเวลาเพียง1 เดือน เวลากระชั้นชิดเกินไปแล้ว ท้ายที่สุดแล้วอาวุธ <coughs> ขออภัยอาวุธวิเศษก็สามารถรักษาวิญญาณได้ไม่นานนัก และชิ้นส่วนวิญญาณของหยานหูจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ การรักษาไว้ได้นานถึง1 เดือนก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว หากเจ้าไม่นำเศษเสี้ยววิญญาณทั้งหมดกลับมาภายใน1 เดือน เจ้ากับหยานหูจะถูกกลืนกินอย่างสมบูรณ์ และพวกเจ้าทั้งสองจะตายไปด้วยกัน ภารกิจแต้มบุญ ช่วยเซียนจุน <laughs> หยานหูนำวิญญาณ3ดวงที่หายไปและนำวิญญาณ6ดวงที่หายไปรางวัลภารกิจ100,000แต้มบุญ เจ้าไม่จำเป็นต้องประกาศภารกิจ ข้าก็ต้องช่วยเขาด้วย ข้าเข้าใจแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยเขา ช่างเป็นความรักที่น่าประทับใจเสียจริง เจ้าวางใจได้ เมื่อเจ้าไปหาวิญญาณ ข้าจะช่วยเจ้าดูแลร่างกายของหยานหูให้อย่างดี ข้าจะไม่ปล่อยให้ <laughs> เหล่าผู้หญิงเหล่านั้นทำให้เขามีมลทิน ขอบใจเจ้ามากนะ ไปเถอะ เราเปลี่ยนสถานที่ก่อนแล้วค่อยวางร่างของเขา ไม่กี่วันต่อมา ได้ยินมาว่านิกายยารักษาคนทั่วไปได้ <coughs> ไปโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องจริงหรือ จริง ข้าเพิ่งออกมา ท่านหมอยาเก่งมาก เอาใจใส่มาก ท่านหมอยาช่วยด้วย ท่านหมอ วิชาลับของเทพกสิกรรมสามารถหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อของเขาได้ เจ้าไม่ต้องกังวล ร่างกายของเขาจะเสียหายในภายหลัง ขอบคุณมาก เจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการเปลี่ยนนิกายพิษเป็นนิกายยา ไม่สืบทอดภารกิจของพ่อเจ้าต่อไปหรือ นิกายยาจะปฏิบัติต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบและได้รับบาดเจ็บโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย ถือว่าเป็นการชดเชยให้กับท่านแม่ เสร็จแล้ว ข้าใช้คาถาเพื่อเก็บเศษเสี้ยววิญญาณของเขาไว้ในลูกแก้ววิญญาณ ลูกแก้ววิญญาณจะบอกเจ้าว่าวิญญาณของหยานหูอยู่ที่ไหน 30 วัน ข้ายังต้องเพิ่มเคล็ดวิชาจับเวลาเข้าไปด้วย เมื่อถึง 30 วัน ไม่ว่าเจ้าจะรวบรวมวิญญาณของหยานหูทั้งหมดหรือไม่ เจ้าก็จะกลับมา ปลายด้ายสีทองที่เป็นที่ที่จิตวิญญาณของหยานหูอาศัยอยู่ ขอบใจเจ้ามาก ข้าจะพยายามช่วยเขาอย่างสุดกำลัง เจ้าต้องช่วยเขา เจ้าต้องการให้ข้าช่วยเตรียมอาวุธวิเศษหรือไม่ ไม่ทันแล้ว ต้องรีบไปรวบรวมวิญญาณของหยานหู ข้าต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ ของที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ไม่จำเป็น ข้าไปถึงแล้วจะจัดการเอง เช่นนั้นก็ขอให้โชคดีด้วยล่ะ โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่ 122 นะทุกคน ครั้งหน้าถ้าผมไม่ลงตามสัญญาก็ทวงถามหน่อยนะ ผมไม่ใช่ว่าอันนั้นนะ คือบางทีก็ลืมนะทุกคน โอเค ไป บ๊ายบาย